แล้วก็วันนี้ทักทายสบาทีมงานพรเจริญด้วยนะครับ ทักทายทีมงาน เอ ที เอ็ม Auto Sound ครับ ทักทายทีมงานการร้อยตู้ด้วยครับ ทักทายทีมงาน Top Air and Sound ครับ ทักทายทีมงานสารพัดซาวด้วยครับ ทักทายทีมงาน บี เอ็น Auto Sound ด้วยนะครับ ทักทายทีมงานสปัมซาวด้วยครับ ทักทายทีมงานธนวัฒน์จังหวัดเลยด้วยฮะ ทักทายทีมงานบอยคาออดิโอปราจีนบุรีด้วยนะครับ ทักทายทีมงานเพชรนุกูลคาออดิโอด้วยครับ ทักทายทีมงานโรมคาออดิโอด้วยครับ ทักทายทีมงานเถาคาออดิโอด้วยครับ ทักทายทีมงานนวลจันทร์ออดิโอด้วยครับ ทักทายทีมงานนิรุตออโต้ซาวด้วยครับ ทักทายทีมงานกิตติพลคาออดิโอด้วยครับ รวมถึงทักทายทีมงานอนุสาวด้วยนะฮะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ทักทายทีมงานไหนอยู่ว่ากันนะครับเยอะเหลือเกินวันนี้ กับทีมงาน KOMA TEAM THAILAND ฮะ แชมป์ทุกสถาบันครับ ชื่อน่ากลัวตัวน่าฟังต้องโคม่าฮะ ที่สุดของ Power Amp ที่สุดของ พี แอม ที่สุดของลำโพงในยุคนี้ครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทย กับผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงรถยนต์ครับ วันนี้ผู้ชายหลายคนเห็นโคโยตี้แล้วเนี่ยอยากเป็นยาสีฟันนะฮะ จะได้สีเธอทั้งวันทั้งเช้าทั้งเย็น <laughs> ยาวไปยาวไป ผู้ชายหลายคนเห็นผู้หญิงสวยๆแล้วชอบฮะ แต่ทีมงาน KOMA TEAM THAILAND เนี่ยเห็นผู้หญิงสวยๆแล้วเบื่อครับ เพราะว่าเห็นผู้หญิงสวยๆที่ไรนี่ใจง่ายทุกที <laughs>
Back yesterday, but we young right now. We got right now, so get up right now. 'Cause all we got is right now. Tomorrow ain't too far away. And we can get back yesterday, but we young right now. We got right now, so get up right now. 'Cause all we got is right now.
ยังไงก็อย่าลืมนะครับนึกถึงผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงรถยนต์ข้างใดนึกถึงโคม่านะครับ ทั้ง Power Amp ทั้ง Preamp ทั้งลำโพงฮะ แชมป์ทุกสถาบันครับดังที่สุดในประเทศไทยกับสถิติ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ดี บี นะฮะ
Tonight.
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับสอบถามได้กับเสียหนุ่มครับที่ศูนย์ แปด หก แปด สี่ ห้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็เสียจำครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้าครับ ชื่อน่ากลัวตัวน่าฟังครับต้องโคม่าครับ แรงดังสั่งได้ฮะ